สวัสดีครับเบาดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ ครับสวัสดีครับ บ้านอีสานบ้านเฮาครับ นี่เบาดินกับเบาตูเบาบอยแม่สีครับสิบห้ากันไปรอคุณหลงครับพี่น้องครับ เบาบอยไปก่อนละครับครับแม่สีครับ แดดก็ออกแล้วครับพี่น้องมูว่าสิได้บ่มือนี่ครับ
อยากไปครับ จ้า
แดดจ้า มูว่าสิได้บ่เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ ครับ
ไปเบิ่งด้วยกันครับพี่น้อง
หอดแล้วครับพี่น้องครับ ปลาเห็ด จอดรถนะครับ โซเฟอร์ครับเบาโตคือเก่าครับ ไม่สีไปใส่เนาะมาคือมีดแถบบัดนี้ มาฮอดดงฮอดป่าแล้วครับผมบ้าวบอยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ถึงมาจอดรถครับผมครับ
ว่าสิมีบอครับมือนี่ สิได้เฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดหยังก็เอาครับพี่น้องกินได้เอาเบิดสุเฮ็ดครับ ย่างเข้ามาน้ำตรงน้ำปลา สิได้เฮ็ดหยังเนาะ โอ้ยดอกตุ้มๆมันพุ่นน่ะพอแล้วพอแล้วสองสามดอก ปื๊ด พอแล้วพี่น้องครับ พี่น้องครับพุ่นน่ะ
ได้ยินแต่เสียงแว่ว
ดอกตุ้มๆมัน
พี่
ไอ้พ่อ
ท่วงดอกนึง
ดอกตุ้มๆพุ่นน่ะ
พ่อแล้ว อดมาพ่อไว้พ่อว่าง
ท่วงดอกนึงบ่
ดอกเดียวบ่
สามสี่ดอกพุ่นแล้วพุ่นน่ะ พี่พี่
เอาสามสี่ดอกอีหลี
นี่
ใส่เห็นนั่นน่ะบ่
นี่
เอาคือหมาแท้
หุ่นตัวต้นนาเฮานั่นเด้ที่เฮาเคยเอานั่น
คือว่าสามสี่ดอกว่ามันเห็นเท่าไหร่
นี่ นี่
ใช่ล่ะคือบ่เห็นบัด
นี่มันสิตัดขาอย่างหักเปาะเปาะออกกันแล้วครับ
ตายล่ะ
คนเขามันหามันต่างกัน
อือ
แต่จะอาวุโสสิ
อยู่เด้อครับพี่น้อง
เอาตัว
บ้าตัวตัวตัวโมไปหาได้เถอะ
เก็บเก็บเก็บ มันออกไปเบิดตัวข้างหลังผลแถวโน่นอันนั้น
ดอกงามบ่บ่ตัว
ปื
โอ้ยขี้กงอีหลีไปบาท
น
ครับเฮ้ยดิน
อ้าวบ่เห็นเนาะ
เบิ่งสองดอกนี่นะว่าตัว
ครับ
โอ้ยยังใจตายผู้เฒ่าอีหลี
นี่นี่นี่แม่นนี่เอาไป นี่
อืม
นี่แม่นเบิดนี่
ตายผู้เฒ่า
ห่วยอย่ามาว่าเฒ่าเลย ห่วยเฒ่าเด้อผู้เดียวนั่น มาเฒ่านะหมู่เขาได้
โอ้ครับ
พุ่นน่ะ
มาแล้วครับพี่น้อง เห็นได้ครับเก็บครับ
อุ้ย
นี่ดอกนี่ครับ
เห็ดถ่านเห็ดถ่าน
ครับเออมันมีเลือกได้นะ
เอ อ สวยงามเลยครับ อันนี้เขาก็ฮักเปาะโหลดครับก็ตรง มือตัดขาหยากเลย เก็บง่ายๆครับพี่น้อง ดอกงามๆครับ โอ้ยพี่น้อง พี่น้อง โอ้ยทองมันคือห้องแท้ คือจังบ่ได้กินลาบเลือด ที่กระตือกแปรห้องแล้วบ้านปื้ย พี่น้องเอ้ย พูดนะ พูดนะครับ นี่ นี่ได้ปาดขาหยาครับเห็ดชนิดนี้ หักเปาะออกกันแล้วครับ ตั้งแต่เข้าตั้งแต่โบราณพ่อแม่เขากับพากันเก็บตั้งสิละครับ เพิ่นบ่ได้มานั่งปาดขาหยากดอกสมัยก่อนครับ เก็บเป็นดอกเป็นดอกโลดความจริงนะครับอันนี้ว่าความจริง นี่คนนะเฮ้ย กำลังขึ้นใหม่ๆก็มีเห็นอยู่ นี่
โอ้ คนนี้แบบ
โอ้ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องแม่แม่ เอฟ ซี มาเก็บเห็ดน้ำบาวดินบาวบอยบาวโตเด้อครับ เห็ดถ่านนะครับ
ไปจะดอกไปบ่อย
อืม
นี่มือหลัง
หนึ่งกินแซ่บๆครับโอ้ยพูดนะพูดนะ บาวโตพี่นะพูดนะ พูดนะ
ดินยาพอ
พูดต้นหนาบาวโตพูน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 บอกเบอช้ำจานพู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 น
นี่นี่นี่
อู
พี่น้องครับเดี๋ยว
้
เก็บแบบบ้านๆนะครับพี่น้องเด็ดอร่อย
เอ้ยเก็บแบบบานๆเท่านี้แหละครับ แต่พ่อแต่แม่เฮาเพิ่นก็บ่ได้มานั่งตัดขาดอกครับ เฮ้ย
จัดเบิดได้ครับพี่น้อง
อืม เด็ดปอกเด็ดแปกเอาโลด ขามนี่นี่นี่ที่ยาก
ครับออกมูใหญ่ครับคุณไอดินนะคุณ
เออหลายคัก โอ้ย
ผมจะหึงบุเนาะ
อยากให้แม่แม่ เอฟ ซี เด้มาเก็บน้ำกันเด้อครับ มาเก็บน้ำกันครับ
โอ้ยครับล่ะ
เอาเห็ดถ่านไปหนึ่งครับ
โอ้ยครับ พี่น้องเอ้ย
ปาด พูดนะ พูดนะ
กับลักษณะคนนี้ครับพี่น้อง
พูดนะ พูดนะมาบ่อยบานเพ้อเวอร์พี่วีอยู่
เย็บที่เสียรวด
พูดนะ
ผมจะเอาไป
ขาเขาก็หักเอาจริงแล้ว
นี่นี่นี่
การสังเกตดอกเพิ่นครับบ่าวดินสิสังเกตไตดอกเพิ่นนี่ครับถ้ามันขาวๆแนวนี้กับแสดงว่าเพิ่นยังใส่ได้นะครับ นี่
เห็นใจ
นี่
เรามือตัว
นี่
ครับดีครับฟังคนออกออกเป็นมือดีดีครับพี่น้อง
อืม
ข้าบางทีกล่องทุนมันว่าท่านได้เก็บโอ้
อืมเต็มเลย เห็นนางเหล่ดอกนี่พี่น้อง นางเล่นางลำ อืมพี่น้อง นี่ครับ โอ้ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ โอ้พี่ อืม เพิ่งเกิดใหม่ๆก็มีครับ อืมพี่น้อง เพิ่งเกิด พูดนะ นี่ครับ เห็ดถ่านนะนี่ นะครับพี่น้องครับ เห็ดถ่านเห็ดถ่านครับ ครับพี่น้องเสียงบ่าวบอยกับบ่าวโต เอาเห็ดมาเอาเห็ดอ้ายว่าซั่นวะ เอ้ยดีๆพุ่นน่ะโอ้ย
เต็มเลยครับผมพี่น้อง
เป็นสันๆอยู่ปืด
สุดยอดเลยพี่เบาดี
มาโพดแท้มาโพดแท้
เออหลายแฮง
ดอกงามๆดอกพ่วงงามพี่น้องบุ้ย
ดอกงามพอดีเลย ของหวาน
พี่พี่พี่
งามดีครับผมพี่น้อง
มาดินก็เห็นครับพี่นะ จัดบัทันโม <laughs> ข้าวเบิดแล้ว
ดีเลยที่ได้ครับ
มือมันจะสิแล้วครับพี่น้อง
คุณน่ะ โอ้ คุณน่ะ ครับผมปืดพี่น้องป้องปลายพุ่นน่ะ
โอ้มันเขาจะได้เงื่อบาท
ครับหมูใหญ่แห้งครับพี่น้อง
ปื ด
มองน้ำมันเขาจะได้เงื่อ
พุ่นน่ะ มาโพดมาโพดแท้
โม่บักแดง
แดงบะเวอร์บักบู
มองนี่ละมองเขาจะได้เงื่อกินข้าวกินน้ำแล้ว
อุ้ย
ปวดแล้ว
เทพบุตรเทวดาเพิ่นโผดเพิ่นผาย แหน่แม่แม่ครับ พุ่นน่ะดอกตุ้มๆเลยครับ กำลังขึ้นใหม่ๆก็มีครับ พุ่นน่ะเปิดมาโพดมาโพดแท้
เดี๋ยวไปทางไหน
มองเดียวครับเนี่ย
เดี๋ยวไปทางไหนก็มีแต่เห็ดครับพี่น้อง
มาขอพอดีครับ
ปาด ปาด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 พุ่นน่ะ ดอกงามๆครับพี่น้องครับ
หน่วยหน่อยครับ
พุ่นน่ะแม่แม่ครับ ดอกเพิ่นงามๆเลยครับเห็ดถ่านเลือด
ตามือนี่ก็เป็นหน่วยหน่อยว่าเตี้ย หน่อยครับ อันมือเขา มือมาบ้านเขาก็สิ
เห็ดถ่านน้ำหมากสีน้ำหมาก
โอ้ยได้เป็นหน่วยใหญ่มาก
พุ่นน่ะครับผม พุ่นน่ะ โอ้ยอยากให้แม่แม่ เอฟ ซี มาเห็นเด้ครับ บริเวณที่บ่าวดินกับบ่าว ตัวบ่าวบอยเก็บนี่ เต็มที่เลยครับเห็ดถ่านครับ อุ้ยมาคักมาแน่แท้พี่น้องพุ่นนะคุณบ่าวโตก็อยู่พุ่นครับ เบิ่งพี่น้องพี่น้องโอ้ยเบิ่ง เบิ่งแม่แม่ครับเบิ่งบ่าวดินให้เบิ่งดอกเพิ่น เนี่ยกีบดอกยังขาวๆอยู่ครับหนึ่งแซ่บๆเลยโอ้ยตกเปียลงซ้ำ <laughs> มาวิ่งแถวบัดนี้ ลุกขึ้นหน้ามืดตาลาย อุ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งดอกตุ้มๆเบิ่งบ่คักก็บ่เห็นครับ สมชื่อเห็ดถ่านครับเห็ดมืดเห็ดอยู่ในความมืดครับ ดอกสวยงามมากเลยครับ เฮ้ย หมุนครับ อุ้ยอยู่ดงนี่แห้งหลาย คุณน่ะ เต็มเลย ดูสิดูสิดูสิแต่ดอกใหญ่ๆเลย โอ้ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องน้องนุ่งเอ๋ยไอ้ายไส้ยิ่งพ่อแม่ที่อยู่ต่างประเทศ มาเก็บเห็ดถ่านนำบ่าวดินเด้อแม่แม่ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านก็ได้ครับ เบิ่งแม่เห็ดถ่านบ้านเฮา ปาดพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะมาโพดมาโพยแท้ครับ เบิ่งแน่ พุ่น พุ่น โอ้ยมีแต่เห็ดถ่านอ่อยต่อยบัดนี้ พุ่นน่ะ ดอกเพิ่นยังอ่อนๆอยู่เด้ครับพี่น้องเบิ่งแน่ พวกนี้กีบดอกงามๆเลยครับ พุ่นน่ะ อืด หนึ่งกิน แซ่บๆ มา พุ่นน่ะ ดอกตุ้มตูมเพิ่น ขึ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งนี่ครับ สวยงามแห้ง ดอกบ่ทันเฒ่าเลยครับ เฒ่าแต่แต่ผู้เก็บนี่ล่ะ <laughs> มาด จนหล่นพี่น้อง พูดนะ ปวดมาเหลือแถะ เมือง มันเป็นดอกขี้หายเด้ครับพูดนะ สวยๆเลยครับ มา มาพี่น้อง พูดนะ โอ้ย ตื่นเต้นจังเลย เศร้าเกลือพี่น้อง หนึ่ง ตำแก้วสมๆขึ้นว้ายเป็นมันแสบมันนัว ยำปุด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  เบ้ย พุ่นน่ะดอกตุ้มๆเพิ่นแม่ แม่แม่ครับพุ่นน่ะ สะอ่อนเด้ นี่ นี่ครับ ดอกสวยๆเลย อะไรจะสวยขนาดนี้ อะไรจะสวยขนาดนี้ ชมคลิปยาวๆเลยนะครับ นี่พี่น้อง บางครับ นี่ เพิ่งออกบางนี้อ่อนๆเลยครับพี่น้อง พูดน่ะ เพิ่ง บาน เพิ่ง นี่เพิ่ง ดูตูนนี่พี่น้องเบิ่งครับบ่คักกับบ่เห็นครับ นี่ครับ สีเพิ่นดำ แม่สีครับเพิ่นโทรบอกว่า เห็ดถ่านออกบักหลายหนึ่งว่าสันพากันมาเก็บแนวว่าสันเพิ่นเพิ่นก็เอาเมียละหาบหนึ่งครับ นี่ บาวดินกับบาวบอยกับบาวโตก็มาหาบต่อครับ พูดนะ ตาสะอ่อนพ่อพี่น้องครับพูดนะ อุ้ยดอกงามๆเลยเด้ นี่ เปิด เปิดเอาดอกตุ้มๆเพิ่นพี่น้องผมไต่ใบตองสาบ ใบตองสาดบานเฮาครับนี่ บ่ต้องตัดขาหญ้าครับเอามือดิดป๊อกๆออกมันก็ออกแล้วครับนี่นี่ นี่ นี่ โอ้ย พูดนะ ดงเห็ดถ่านคักๆตัวนี้ อลังการดงเห็ดถ่านครับว่าแม่หน่อยๆเบิ่งแน่งามงามแม่แม่จ๋า ครับเบิ่งแน่ครับพี่น้อง สวยๆเลยครับ เห็ดถ่านแนวนี้ครับชนิดนี้หนึ่งกินแซ่บครับบ่มีพิษมีภัยครับ บ่เบียบ่ตายบ่เดดบ่สามารถถึงหรอกครับ เบิ่งแน่ โอ้ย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 เบิ่งแน่ครับพุ่นน่ะ แน่ดอกนอนตุ้มๆ เอ้ยมาตัดซ่อนสะอ่อนเด็ดครับพี่น้องครับ แน่ นะ โอ้ยดอกงามงาม เบิ่งแน่ครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งกีบดอกเพิ่นยังสวยๆเลยครับ ปฏิว่าเบาดินเบาดินคือเบาดูแถวปฏิว่า ปากดูกะ เมื่อทวารอันเด้อพี่น้องมันตื่นเตอครับมันตื่นเตอ นะครับ มันหลายอีหลีเด้อพี่น้อง บ่มีเฒ่าบ่มีแก่ครับ คำว่าเฒ่า พูดเบาๆก็เจ็บ ลองเบิ่งครับคุณนะ นี่กระแมน คุณกระแมน พี่ พี่ นี่ นี่ คุณนะ คุณนะเป็นโมเลยพี่น้องคุณนะ คุณนะโอ้ยคุณนะพี่น้องผม คุณ เอาดอกตูมๆก่อนนะเนี่ยดอกตูมๆสวยๆเลยนี่แน่
ครับพี่น้องมาแล้ว สวดกระตาโกโก้ ใส่มันเบิดครับ
แน่พี่น้อง
พี่น้องหลายแห่งครับพี่น้อง
ปาด โอ้ย อันนี้บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย หาบออกเมียเด้อบัดนี้หาบเมียซอยกัน
ครับท่านมือหมานกันจะทีละครับพี่น้อง
คุณน่ะเบ้ย
หลายมือกับว่าหมาน
เบิ่งนี้กีบดอกยังอ่อนๆอยู่แม่แม่จ๋า
หมานนี่ก็ครับเดี๋ยวจะตาเป่าเบิ้ง
คุณน่ะ ถือกมองถือกแก่พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นเมตตา สงสารลูกหลาน โอ้ย
เบากับเสียหาอะไรอวยพี่น้องนึกว่าได้นะ
หลายคักหลายคัก
เจอมือ
คุณน่ะ โอ้ย คุณน่ะ คุณน่ะ ดอกเพื่อนพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ เห็ดถ่านนะครับเห็ดถ่านสวดกระตาโจโก้เลยครับ พูนะพูนะ เฮ้ย สิพากันอวยเลยเด้ครับแม่แม่ครับ พูนะ สะอ่อนครับ หนึ่ง โอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์เพราะเป็นกำลังใจให้บักหลานี่เด้อเบื้ยบักหลา เอื่อยครับ เอื่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ พูดนะพี่น้องผมเฮ้ย สะอ่อนครับพี่น้อง
ก็อะไรผม
พอแล้วเด้นี่
โอ้ นะสมมติว่ามึงนี่ออกไม่
เบิ่งดอกเบิ่งพี่น้อง ดอกยังตุ่มๆเลยมึงเนี่ย โอ้ย
มันเท่าแล้ว
มาเด้อพี่เพชรเด้อ มาเก็บเห็ดถ่าน
บัวมัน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 งามนะ
เห็ดถ่านตีนตำเนี่ยนี่ครับ มึงนี่ครับ สวยงามเลยครับ
มันพี่น้องนี่กระดอกนี่ไงดำๆขาวตึกเลยครับนี่
เบิ่ง
สิ่งที่เราจะเก็บไปวันนี้
ไม่
ไอดิน
เฮ้ย
จะบอกคน
โอ้ย เต็มกระตาผู้ใดกระไดเบิ่งแน่พี่น้องเต็มกระตาแล้วพูดบ้าวตัวก็เต็มแล้วครับ พุ่น อุ้ยสิพากันออกเมียแล้วครับพี่น้อง ได้แบบหลายเลยครับนี่ก็เก็บบ่ทันระเบิดครับ
ใส่หมวกซ้ำคำ
สิไหมครับเอารถอีแท็กมาใส่อีกครับ
ว้า
<laughs> อุ้ยตาสะอ่อน อ่อนซ่อนบ่ อ่อนซ่อนดีอ่อนซ่อนอีสานบ้านเฮา มีของอยากของกิน
เป็นอย่างอีโนบาดิโอ้ยครับพี่น้องไอ้ดิน
ฮะ เบิ่งเนี่ย
ปาดครับ
สวดโจโกพี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกตุ้มตูมงามๆพึ่งงะ
ครับได้งามทั้งเลยดิ
งามคักคุณนะ
เต็มตาเพื่อทุกคนครับ
สวยงามอลังการ
มึงจะบาวบ่อยหรอพูดครับพี่น้อง
อลองชองครับ
บาวบ่อยแล้ววันแล้วเรียกเอา
ครับผม เอิด ทั้งหมวกทั้งกระตาบัดทีนี้ปื้ย
เนี่ยสนอเหียนำทางสนอ
แต่ละคนพี่น้อง มากับมาโผดมาโพดแท้
เอ้ย
ผลงานการหาเห็ดมือนี่ครับเสาร์ของวันที่
พูดนะครับผมพี่น้อง
11 กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของบ่าวดินกับบ่าวโตบ่าวบอยนะครับ คุณอาพี่น้องบ่ได้เท่าด้วยนี่ครับ
คนบอก
บ่เห็ด
บ่ <laughs> คนดีแต่เนี่ย
คนคนมาท่านรับประกัน อันนี้เห็นเป็นจังสีดำๆนี่โมเมนเพิ่นเฒ่าเด้อครับเพิ่นซื้อว่าเห็ดถ่านครับ
เห็ดถ่านเลือดครับออกแดงๆครับพี่น้องคุณ
เห็ดถ่านเลือดครับเห็ดถ่านเลือดเห็ดถ่านน้ำหมากเห็ดถ่านเปียกปูนเบิ่งไงพี่น้องครับสีแดงๆนี่ครับ
ทานตินต่ำ
เออเห็ดถ่านตีนตำครับ หนึ่งเห็ดแก้วสมๆแซ่บๆครับถือผ้ากันครับล่ะครับพี่น้องครับครับผมเมื่อนี่บ่าวดินบ่าวโตนะครับบ่าวบอยกับสีผ้ากันครับล่ะครับพี่น้องครับ
ครับไอ้มวนครับพี่น้องมัน
เต็มกระตาครับสามตาครับกับหนึ่งหมวก
อ่าเนี่ย
อาญะเลยครับเห็ดถ่านเลือดเห็ดถ่านตีนตำครับเห็ดถ่านเปียกปูนนะครับ หนึ่งกินแซ่บๆนะครับแต่แม่นโชคดีครับขอบุญขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าดงครับขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพี่น้องทุกๆหม่องทุกบอนเด้อครับทุกๆกำลังใจจาก
ครับ
ในประเทศจากต่างประเทศพี่น้องทางลาวนะครับเอ่ยไอ้ายซะยิ่งพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่ให้กำลังใจลูกหลานฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวโตอีสานบ้านเฮาบ่าวบอยแดนดินอีสานสาวแม่
ครับ
ครับ
อีสานผ้าเลาะ ลูกหลานบ้านฮอยดินขอบุญขอบคุณจากใจครับสวัสดีครับ
คร
สวัสดีครัับ
บ